สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของท่านแม่ทัพชาลีกับนายหญิง gamin มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งเผยโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้เหล่าลูกทัพได้ฟินกันมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับท่านแม่ทัพชาลีกับนายหญิง gamin ที่ล่าสุดได้ไลฟ์คู่กันเป็นครั้งแรกทำชายไทยนอนไม่หลับไปค่อนประเทศ นั่งรอดูไลฟ์สด หลังจากนั้นก็ไม่ยอมพากันหลับกันนอนค่ะ เพราะนายหญิงไลฟ์สดบรรยากาศปั่นเรือรับลมกับท่านแม่ทัพ บรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก ทักทายแฟนคลับ และก็มีเพื่อนสนิทของนายหญิง นั่นก็คือยาดมเข้ามาทักทายด้วย งานนี้ทำเอาอึ้งกันทั้งไลฟ์เลยทีเดียว หลังยาดมทักทายท่านแม่ทัพว่า สวัสดีสามีเพื่อนฉัน
Husband, hi.
ทำเอานายหญิงต้องรีบบอกว่า คุณไงชาลี คุณคือคนรักของฉัน ไม้ที่รัก งานนี้ฟินกันจิกหมอนเลยทีเดียว